สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงเก่านะครับวันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญ10 บาท2เหรียญด้วยกันนะครับที่จะมารีวิวฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาว่าเหรียญทั้ง2ปีพศนี้ไม่ธรรมดานะครับจะไม่ธรรมดาอย่างไร เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรนะครับในช่วงนี้ยุคนี้สมัยนี้ก่อนใช้ก่อนหยิบจ่ายใช้สอยก็ต้องเช็คกันหน่อยบางครั้งบางทีเหรียญที่ท่านกำลังมีอยู่ในมือ อาจจะเป็นปีที่หายาก และมันจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำเงินให้ท่านได้ ในอนาคตเอาละ วันนี้ทั้งสองเหรียญจะเป็นอย่างไรเราไปรับข้อมูลพร้อมๆกับกาก้าพารวยได้เลย เหรียญ10 บาทรุ่นนี้ ที่ผลิตมา ถึง 21 ปีพศด้วยกันนะครับพี่น้อง 21 ปีพศด้วยกันที่ผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 จนถึงปีพุทธศักราช 2551 นะครับรวมทั้งสิ้น 21 ปีพศ รวมยอดการผลิตทั้งหมดนะครับถือว่ามหึมาเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญ10 บาทรุ่นเก่าและก็ความ สึกหรอของเขาถือได้ว่าเยอะมากๆแต่ถ้าพี่น้องมีเหรียญปีพศนี้นะครับใน สภาพที่สวยงามสมบูรณ์นะครับอยากจะแบ่งปันให้กับทางช่องของเราสามารถแบ่งปันมาได้นะครับพี่น้องราคานั้น ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญของพี่ๆน้องๆส่วน ข้อมูลจะเป็นอย่างไรมาได้เลยนะครับพี่น้อง เหรียญ10 บาทเป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สีสีขาวและสีทองชนิดราคา10 บาทภาพประธานด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมคติราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยบริเวณขอบเหรียญนะครับระบุภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เป็นลักษณะแบบนี้กันทั้งหมดของเหรียญ10 บาท ระบุเหมือนกันนะครับอาจจะแตกต่างกันที่ แม่แบบแม่พิมพ์ของแต่ละล็อตนั่นเองเนาะจะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับแบบกับพิมพ์ที่เขาปั๊มออกมาแต่ส่วนที่ระบุก็ระบุมาเหมือนกันทั้งหมดของเหรียญ10 บาท2สีเนาะ ส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบ เหรียญ10 บาทจะเป็นเหมือนกัน ด้านหลังกลางเหรียญนี้เป็นรูปพระปรางวัดอรุณพี่น้องจะเห็นได้ถึงความสึกหรอของเขาอยากจะขอประชาสัมพันธ์นะครับถ้าใครมีเหรียญปีพศ 2539 นี้ นะครับฟังนะครับพี่น้องอันนี้ไม่เกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับแต่ จะเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2539 เป็นเหรียญหมุนเวียนแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนแบบนี้ซึ่งด้านหลังจะเป็นพระปรางวัดอรุณนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีนะครับพี่น้องมีแบบที่หลายๆท่านมีความต้องการนะครับถ้ามี ทางเราให้ในราคาถึง 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับมากไปจนถึง 5,000 บาทโอ้นะครับพี่น้องเป็นอย่างไรนะครับ พี่น้องคงจะรู้จักกันดี นะพี่น้องน่าจะรู้จักกันดีว่า ด้านหัวของเหรียญ10 บาท ที่เป็นแบบที่ระลึกนะครับหรือว่าเหรียญกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีนะครับแบบพระเศียรตรงแบบนี้แต่ด้านหลังเป็นพระปรางวัดอรุณ นะครับที่เขามีการประกาศรับซื้อกันราคา 3,000 2,000 3,000 บาท นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีอยากจะแบ่งปันให้กับทางช่องของเรานะครับด้านหน้าต้องเป็นแบบ พระเศียรตรงนะครับพี่น้องพระพักตรงนั่นเองนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณแบบนี้นะครับของปีพ.ศ. 2539 นะครับที่เห็นมีเอาออกมาโชว์ใน เว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆนั่นเองนะครับมีหลายๆท่าน เอาออกมาโชว์เนาะแต่ไม่รู้ว่า จะยังมีอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าทางช่องของเรานั้นทักทายไปก็ บอกว่าปิด ไปแล้วนะครับ ปิดการซื้อขายไปแล้วนะครับพี่น้องถ้าเกิดว่าใครมีนะครับใครมีด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นพระปรางนะครับด้านหน้าเป็นพระเศียรตรงนะครับหรือว่าพระพักตรงนั่นเองนะครับของ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับแต่ด้านหลังเป็นพระปรางวัดอรุณอยากจะแบ่งปันให้เรานะครับเราให้ราคาสูงสุดอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ ไม่แน่นะครับราคาอาจจะสูงกว่านั้นถ้าเกิดว่าคุยกันได้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนราคาต่ำสุดอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ เราตั้งราคาไว้ให้นะครับพี่น้องอยากจะได้เหมือนกันแต่ก็ ไม่ทันเพื่อนเขานะครับไม่ทันเพื่อนเขาเขามีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันไปก่อนหน้าแล้วนะครับพี่น้องด้านหน้าเป็น พระพักตรงนะครับเป็นแบบเหรียญกาญจนาภิเษกส่วนด้านหลังเป็นพระปรางวัดอรุณ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีเหรียญที่ ผ่านการใช้งานของเหรียญปีพ.ศ. 2539 นะครับที่มีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามอยากจะแบ่งปันให้กับทางช่องของเราก็ยินดีนะครับกาก้าพารวยยินดีรับ ในสภาพเหรียญที่สมบูรณ์หน่อยนะครับพี่น้อง ของเหรียญปีพ.ศ. 2539 แบบปกตินะครับปี 39 นั้นเขาผลิตออกมาทั้งสิ้น 17,086,000 เหรียญนะครับ UNC นั้น250 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วสภาพนะครับราคาก็ตามสภาพนั่นเองเนาะแต่ถ้าเกิดว่าสวยๆงามๆนะครับไม่แน่ท่านอาจจะได้ถึงราคา UNC ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2539 เนาะและอีกเหรียญหนึ่งนะครับพี่น้องอีกเหรียญหนึ่งด้านหน้าเหมือนกันนะครับเหรียญ10 บาทที่จะเหมือนกันส่วนด้านหลังนะครับกลางเหรียญเป็นรูปพระปรางเช่นเดียวกันของปีพุทธศักราช 2536 นะครับตัวนี้ UNC นั้นไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับยอดการผลิตนั้นเขาผลิตออกมาถึง 10,556,000 เหรียญนะครับ UNC นั้นเขาประเมินเอาไว้ที่200 บาทต่อเหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีสภาพสวยๆเทียบเท่า UNC นะครับทั้ง2ปีพ.ศ.อาจจะได้ในราคาที่เขาประเมิน UNC เอาไว้ก็เป็นได้นะครับพี่น้องก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับใครที่กำลังหยิบกำลังใช้เหรียญ10 บาทอยู่นะครับจับขึ้นมาดูปีพ.ศ.ด้วยนะครับสภาพสวยๆท่านได้ในราคา UNC แน่นอนนะครับเอาละนะครับพี่น้องก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญพระเศียรตรงเนาะพระพักตรงด้านหน้าเป็นกาญจนาภิเษกนะครับส่วนด้านหลังเป็นพระปรางนะครับพี่น้องเราก็อยากจะได้เช่นเดียวกันนะครับก็เลยตั้งราคาเอาไว้ให้ค่อนข้างสูงนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ